คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของสยามเลขรวย สยามเลขรวยงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 สยามเลขรวยให้เลข 7 ตัวเดียวเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 72 76 79 07 47 17สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสยามเลขรวยให้ 05 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 405 ให้ 05 ออก 05 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ สยามเลขรวยยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 เลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มให้เลข 9 เลข 3 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 92 94 97 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 32 34 37 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 02 04 07 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาครูบาบุญชุ่มให้ 53 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 53 ให้ 53 ออก 53 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ครูบาบุญชุ่มยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อลอตเตอรี่ชี้โชคงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลข 9 เลข 7 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 92 95 98 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 72 75 78 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 32 35 38 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่ชี้โชคให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 405 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ลอตเตอรี่ชี้โชคยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อยผังเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ผังเลขเด็ดให้ เลข 7 เลข 1 เลข 9 เลข 0 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาผังเลขเด็ดให้เลข 4 เลข 5 เลข 3 เลข 2 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 405 เลขท้าย 2 ตัวออก 53 ให้เลข 4 เลข 5 เลข 3 เลข 2 เข้าเลข 4 เลข 5 เลข 3 เลข 4 กับเลข 5 เข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 เลข 5 กับเลข 3 เข้าหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ ผังเลขเด็ดยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อฟันธงเลขออนไลน์เลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2565 ฟันธงเลขออนไลน์เลขท้าย2ตัวให้เลข5เลข0เลข2เลข7ชุด2ตัวให้ถ้าเลข5มาก็จะมี51 53 54 56ถ้าเลข0มาก็จะมี01 03 04 06ถ้าเลข2มาก็จะมี21 23 24 26ถ้าเลข7มาก็จะมี71 73 74 76สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟันธงเลขออนไลน์เลขท้าย2ตัวให้53ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวออก53ให้53ออก53ถูกเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ฟันธงเลขออนไลน์เลขท้าย2ตัวยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อปราสาทเพชรพันล้านงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2565 ปราสาทเพชรพันล้านให้เลข8เลข9เลข7ชุด2ตัวให้ถ้าเลข8มาก็จะมี80 81 82 84ถ้าเลข9มาก็จะมี90 91 92 94ถ้าเลข7มาก็จะมี70 71 72 74สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปราสาทเพชรพันล้านให้เลข5เลข3เลข2ชุด2ตัวให้54ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก405เลขท้าย2ตัวออก53ให้เลข5เลข3เลข2ชุด2ตัวให้54 54เข้าคู่เด่นของเลขท้าย3ตัวท้ายที่1เลข5กับเลข3เข้าเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ปราสาทเพชรพันล้านยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อยฟ้าบันดาลทรัพย์งวดประจำวันที่1สิงหาคม 2565 ฟ้าบันดาลทรัพย์ให้เลข4กับเลข2ชุด2ตัวให้ถ้าเลข4มาก็จะมี40 45 14 64ถ้าเลข2มาก็จะมี28 29 32 72สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟ้าบันดาลทรัพย์ให้เลข3กับเลข9ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวออก53ให้เลข3กับเลข9เข้าเลข3เลข3เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย2ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าข้าเรามาตามกันว่างวดนี้ฟ้าบันดาลทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาตัวรวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2565 รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลข3กับเลข4ชุด2ตัวให้ถ้าเลข3มาก็จะมี35 39ถ้าเลข4มาก็จะมี40 46สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลข6กับเลข0ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก405ให้เลข6กับเลข0เข้าเลข0เลข0เข้าหลัก10ของเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขดาวพระศุกร์งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 เลขดาวพระศุกร์ให้เลข 9 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 95 96 97 09 19 49 89 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 32 35 36 37 03 13 43 83 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ให้ 04 กับ 54 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายหรือที่ 1 ออก 405 ให้ 04 กับ 54 04 กับ 54 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายหรือที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขดาวพระศุกร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อชีพจรเลขงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ชีพจรเลขให้เลข 7 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 72 78 17 37 67 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 45 49 24 34 84 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาไม่มีครับ เพราะเอามาลงเป็นงวดแรก คำมาต่อครับมาต่อลุ้นเลขรวยกับรัฐงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ลุ้นเลขรวยกับรัฐให้เลข 9 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 92 94 98 79 69 09 59 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 32 34 38 73 63 03 53 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาไม่มีเพราะเอาลงเป็นงวดแรก คำมาต่อครับมาต่อเลขเด็ด 11 มังกรงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 เลขเด็ด 11 มังกรให้เลข 8 เลข 7 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 85 89 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 73 75 79 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 23 25 29 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาไม่มีเพราะเอาลงเป็นงวดแรก ครับมาต่อครับมาต่อรวยโชคมั่งคั่งงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 รวยโชคมั่งคั่งให้เลข 9 เลข 1 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 93 96 97 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 14 15 17 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 82 83 85 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาไม่มี เพราะเอามาลงเป็นงวดแรก เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 10 14 19 70 73 74 ชุดเด่น 670 770 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ